มาแล้วครับ พบกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2562 นะครับ ช่วงโพเพโพเพตอนเย็นๆใกล้จะ 6 โมงเย็นแล้ว วันนี้ผมมาดูบ้านที่ทำเสร็จแล้วก็จะรีบส่งเร่งด่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ ของเราก็จะผลิตบ้านสำเร็จรูปนะครับ เป็นบ้านสำเร็จรูปที่มีอายุการใช้งานที่ เพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานที่ยาวนานนะครับ เน้นอายุการใช้งาน 40 ปีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเรารับประกันโครงสร้าง 20 ปีนะครับ วันนี้พามาดูบ้านไซส์ XL นะครับบ้านไซส์ XL บ้านไซส์ XL ขนาดไซส์ใหญ่เลยนะครับไซส์พิเศษนะครับตัวนี้ พื้นที่ใช้สอยอยู่ทั้งหมดเต็มที่เลยนะครับ58 ตารางเมตรนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 620,000 นะครับ 620,000 นะครับตัวบ้านความยาวของตัวบ้านก็จะอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับ10 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ บ้านตัวนี้10 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับจะใหญ่มากเลยครับใหญ่เป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะครับแต่มีใหญ่กว่านี้อีกครับเดี๋ยว วันสองวันก็จะ นำมาถ่ายทอดสดให้สมาชิกแล้วก็เพื่อนใน Facebook ทุกท่านได้เข้ามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ตอนเย็นๆผมพาเดินดูบ้าน ไซส์ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เรียก XL พิเศษนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด58 ตารางเมตรนะครับ ถูกออกแบบมา ตาม พื้นที่ใช้สอยที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าเป็น มาดามนะครับก็มีแฟนเป็นฝรั่งนะครับ บ้านหลังนี้จะถูกขนย้ายไปที่พรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้ ย้ายไปที่จังหวัดเพชรบุรี ชะอำนะครับแถวแถวชะอำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินรอบบ้านนะครับบ้านตัวนี้บอกไปแล้วเมื่อกี้นี่นะครับขนาดก็10 เมตรคูณ 10 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับประมาณนี้ครับ58 ตารางเมตรจะยาวกว่าไอ้บ้านไซส์ L ที่ผมเคยถ่ายลง54 ตารางเมตรนะครับตัวนั้นแต่ตัวนั้น อีกชิ้นหนึ่งมันจะนี่ครับอีกชิ้นหนึ่งด้านหลังเนี่ยครับอีกชิ้นหนึ่งมันจะเป็นระเบียงโล่งกว้างแต่ตัวนี้จะเป็นบ้านเต็มเลยนะครับบ้านเต็มเลยนะครับตัวนี้ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ครับ บ้านนี้ผมออกแบบมาให้ texture สังเกตดูชายคาให้ยื่นออกมาประมาณ 1.50 เมตรนะครับตัวนี้จะยาวมันเป็นการออกแบบพิเศษนะครับออกแบบพิเศษ ถ้าออกแบบให้มันยาวในลายยาวประมาณนี้ก็สามารถขนย้ายได้เพราะว่ามันอยู่ในลายยาวไม่ใช่ลายขวางนะครับไม่ได้ลายกว้างนะครับ ครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านนะครับ บ้านตัวนี้ถูกออกแบบให้มี2ห้องนอน1ห้องโถงใหญ่แล้วก็1ห้องน้ำแล้วก็เซตครัวห้องครัวนะครับแล้วก็จะมีห้องพระที่ลูกค้าเพิ่มเติมอยากให้เราผมดีไซน์ให้ด้านหลังก็จะเป็นบันไดเดินลงหลังบ้านอันนี้จะเป็นช่วงข้างบ้านและหลังบ้านนะครับตัวนี้ครับใหญ่มากเลยครับใหญ่มาก ครับ ยาว10 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับลูกค้าสั่งติดแอร์ 12,000 BTU ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับห้องน้ำก็ถูกยื่นออกมาอีกตัวโผล่ออกมาตัวชุดหลังที่โผล่ออกมาเนี่ยช่วง ของชิ้นบล็อกนี้ก็จะยาวอยู่ประมาณ เกือบ7 เมตรนะครับเกือบ7 เมตร แต่ผมไม่ได้รวมในขนาดตัวบ้านนะครับการยื่นออกมาเนี่ยไม่ได้คิดรวมนะครับ คิดรวมก็อยู่ประมาณ7 เมตรคูณบล็อกนี้นะ7 เมตรคูณ3 เมตรประมาณนี้ครับ มีอะไรมาใหม่ครับนี่แหละครับมาใหม่เลยครับ <laughs> มาใหม่เลยบ้านชุดใหญ่ๆเลยครับบ้านชุดใหญ่เลยครับ10 คูณ 6 เมตรนะครับแต่อีกชิ้นหนึ่งก็จะประมาณ7 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับตัวนี้จะมีประตูเดินลงหลังบ้านนะครับเซตทางด้านหลังตรงนี้มันจะเป็นเซตครัวเดี๋ยวผมพาขึ้นไป ดูบนบ้านอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านก่อนเนาะ เสร็จหมาดๆครับเสร็จหมาดๆครับตัวนี้เสร็จหมาดๆ เน้นความแข็งแรงนะครับบ้านทุกหลังปูกระเบื้องชุดนี้ความน้ำหนักของมันก็น่าจะเป็น8 คูณ 3เลยครับ บวก8 คูณ 3 8 คูณ 3เท่ากับตันเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ ประมาณนี้ หลังใหญ่ดูการดีไซน์ของผมก็คือ ตัว กันศาสตร์เพดานหน้าบ้านผมออกแบบให้มันยื่นออกมาเยอะๆเลยครับนะดูเป็นแบบ ประมาณกันฝนก็ได้ครับกันฝนก็ได้แล้วก็เป็นงานเป็นดีไซน์ครับ ช่วงนี้วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับงานยุ่งงานเยอะครับแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ก็ต้องดันทุลังครับดันทุลังเพื่อจะมาถ่ายทอดสดบ้านหลังนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้ลูกค้าพอเสร็จปุ๊บอยากได้ทันทีเลยครับบอกให้ผมขนย้ายไปให้ที่จังหวัดเพชรบุรีแถวชะอำนะครับแถวชะอำตัวนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับ ตัวนี้นะครับใหญ่มากเลยครับใหญ่มากตัวนี้ไซส์นี้ใหญ่มากเลยลูกค้าไปอยู่กัน2คน ครับ เดี๋ยวให้ดูแผน หลายๆรอบบ้าน ตรงกลางบล็อกกลางก็ออกแบบให้มันเป็นชานระเบียงนะครับแต่ไม่มีม้านั่งนะครับลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ ผมก็จะดีไซน์ไป เนี่ยครับไอ้กันศาสตร์มันจะเด่นตรงไอ้ยื่นออกมาเยอะๆ1.50 เมตรเลยนะครับตัวนี้ครับนี่เต็มๆของมันเลย เนี่ย ต้องถอยออกมาไกลเลยครับถึงจะเต็มหน้าจอครับบ้านมันยาวครับตัวนี้ครับสวยไหมครับ ราคาอยู่ที่ 620,000นะครับตัวนี้เต็มเปี่ยเลยนะครับ 620,000ได้หลังเบ้อเลยครับ ราคาบ้าน 620,000เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า ด้านในจะ built-in เป็นยังไงตกแต่งเป็นยังไงลูกค้าอยากได้แบบสไตล์ไหน อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดูนะครับดึงกันเข้ามาดูกันเยอะๆครับบ้านแบบนี้ผมจะดีสังเกตว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยผมจะดีไซน์ไม่เหมือนกันเลย คล้ายๆกันได้แต่ว่าไม่เหมือนกันสักหลังเลยครับจะออกแบบแตกต่างกันไปเลยครับไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ ขอบคุณครับ คุณชมพูนุชครับ อันนี้บ้านไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยครับ XL ครับมี XL อีกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ pan ให้ดูครับหลังใหญ่เหมือนกันนี่ครับเนี่ยครับ เราทำบ้านสำเร็จรูปที่เคลื่อนย้ายได้แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่ๆเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่ทำบ้านแบบนี้ครับชิ้นตัวใหญ่โตๆแล้วเคลื่อนย้ายได้นะครับ ที่อื่นไม่มีทำนะครับมีทำแต่รับเหมาสร้างบ้านอยู่กับที่ตัวนี้ ถ้าลูกค้าใช้ ตัวนี้งบประมาณ 620,000เนาะถ้าเราไปสร้างเอาเองตัวนี้น่าจะอยู่ล้านครับขึ้นล้านขึ้นแน่นอนครับ1.1 ล้าน 1.2 ล้านประมาณนี้ครับ แต่กายไอ้1.1 ล้าน 1.2 ล้านคงจะไม่ได้โครงสร้างมหัศจรรย์แบบนี้ครับเหล็กเยอะๆอย่างเงี้ยครับ หน้างานเราผลิตบ้านเยอะมากเลยครับ เฟสฝั่งทางนี้จะเป็นบ้านชุดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ บ้านชุดใหญ่ๆทั้งนั้นเราทำเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้สวยสวยสวยเนาะครับเนาะ บ้านน็อคดาวน์สมเด็จกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเดี๋ยว จะพาขึ้นไปดูบนบ้านแล้วอ่ะทุกคนก็ยังคงจะอยากขึ้นไปดูแล้วเดี๋ยวผมพาทัวร์ครับพาทัวร์ อาจจะไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ครับวันนี้ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เดินขึ้นมาก็จะเป็นบันไดตัวนี้เลยครับผมทำให้ยาว2เมตรเลยนะครับ2เมตรนะครับ3ขั้นเดินขึ้นมาก็จะเป็นบันไดเลื่อนแล้วก็จะไปเจอห้องโถงห้องแรกเลยนะครับไปเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้เปิดแอร์ทิ้งไว้นะ เย็นสบายเลยครับเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้เข้ามาดูครับโอ้โหสวยงามอลามแท้และตะลึง ครับเป็นไงครับหรูหราอลังการนะครับ ก็พยายามทำให้มันแบบสวยเต็มที่อะครับ สวยสุดๆครับ สวยพิลึกพิลั่นครับตัวนี้ก็จะ ด้านบนก็จะเป็นโคมไฟนะครับลูกค้าอยากให้ผมติดโคมไฟ ตัวนี้ตัวข้างบนตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าหลุมนะครับหลุม เขายกขึ้นไปมันจะเป็นหลุมครับหลุมบล็อกหลุม ขึ้นไปนะครับ ตรงฝ้าเพดานนะครับอันนี้ห้องก็จะกว้างประมาณเนี้ยครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยไซส์3เมตร50นะครับความกว้างไซส์พิเศษเลยนะครับ3เมตร50นะครับ3เมตร50คูณ6เมตรนะครับมันจะใหญ่มันจะกว้างเลยครับอันนี้ไปส่งไกลๆเลยนะครับเนี่ยครับ เดินดูรอบบ้านมันจะกว้างครับห้องนี้ลูกค้าก็น่าจะเอา ใส่โซฟาดูทีวีนะครับเป็นห้องรับแขกประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับไอ้โลมาสเต็ปเราตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งครับประมาณเนี้ย สวยนะครับ ห้องนอนก็จะอยู่ฝั่งนี้2ห้องครับ ห้องนอนก็จะอยู่ฝั่งถ้าหันหน้าออกไปหน้าบ้านก็อยู่ด้านขวามือนะครับห้องนอน2ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับลูกค้าขอพอแค่อยู่นะครับตัวนี้ built-in นะครับไอลายขาวๆเป็นลายดอกไม้ก็คือกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลายกระเบื้องที่เรา built-in ข้างในนะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ ครับผม นี่ด้านในอ่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องแผ่น60 คูณ 60นะครับตัวนี้เป็นลายเลขาคณิตสีน้ำตาลลายไม้อะครับแต่มันเป็นรูปลายเลขาคณิตฝ้าหลุมสวยมากเลยครับ <laughs> อันนี้ก็ติดแอร์นะครับติดแอร์ในตัว 12,000 BTU อ่ะมาดูห้องแรกกันห้องแรกก็ลูกค้าเน้นไม่ให้ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ เผื่อรับญาติพี่น้องมานอนพักนะครับหรือเพื่อนฝูงนะครับนี่จะเป็นห้องแรกนะครับ นี่ห้องแรก เข้ามาดูเลยครับนี่ห้องแรกครับก็กระเบื้องก็สวยๆอย่างเงี้ยครับ ด้านบนโอตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยครับผมทำฝ้าหลุมแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับ ฝ้าหลุมใหญ่ๆนะครับเกือบเต็มห้องเลยนะครับตัวนี้ ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมนี่คือฝ้าหลุมใหญ่เลยนะครับตัวนี้ครับ ฝ้าหลุมใหญ่เลยครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยครับผมบอกว่าวันนี้น่าจะแตะที่40 องศาเลยนะครับวันนี้อยู่หน้างานนะครับร้อนมากเลยนะครับ ห้องก็จะประมาณนี้ครับห้องหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับFacebook เพื่อนเราจะเต็มแล้วนะครับเกิน 5,000 แล้วเดี๋ยวขอกดติดตามนะครับใครอยากเป็นเพื่อนผมก็กดติดตามนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เวลาผมไลฟ์สดหรือลงรูปบ้านอย่างเงี้ย เราก็จะได้เห็นพร้อมกันกับทุกคนที่เป็นสมาชิกหรือเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับมันเต็มแล้วครับกดติดตามนะครับห้องนี้ก็จะกว้างหน่อยกว้างอยู่ครับวางเตียง5ฟุตวางโต๊ะคอมอะไรปลั๊กเปิ๊กไฟเยอะแยะเลยครับรอบบ้านตาม step บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมเลยครับไอ้ฝ้าหลุมข้างบนเนี่ยครับเนี่ยฝ้าเป็นบล็อกลึกลงไปเลยครับลึกขึ้นไปนะครับตัวเนี้ย ห้องก็จะประมาณ step นี้ครับเน้นลูกค้าเน้นโทนครีมนะครับออกสีครีมนะครับ อ่ะต่อไปดูห้องที่2กัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินออกประตูอันนี้ก็จะเป็นประตู ลูกบิดเขาควายนะครับตัวนี้ ใช้ทนดีกว่าลูกบิดกลม ครับก็เปิดแล้วก็เจอห้องโถง ห้องโถงก็จะมีไฟฟ้านะครับมีไฟฝ้าเพดาน2หลอดแล้วก็ โคมไฟระย้านะครับตัวนี้เปิดเข้ามาก็มาห้องโถงใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับความกว้างของมัน3เมตร3เมตร50ครับ ทำใหญ่พิเศษให้ลูกค้าเลยครับบ้านหลังนี้ครับ ก็มาเจอห้องที่2นะครับห้องที่2นี่เป็นห้องลูกค้าลูกค้าก็เน้นประมาณเนี้ย ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตอะไรขอแค่ใส่เตียง6ฟุตได้ นี่ครับ อันนี้ห้องที่2ห้องนอนที่2นะครับฝ้าหลุมเหมือนกันครับเห็นไหมฝ้าหลุมใหญ่ๆเลย หลอดไฟเรียงกัน3หลอด LED อย่างดีเลยครับ นี่ห้องก็จะประมาณนี้ครับก็เล่นลายกระเบื้องตรงฝาผนัง เล่นลายวอลที่สำคัญนะครับไอ้ตู้กระจกเงาตัวนี้นะครับตู้เสื้อผ้าครับ นี่ครับครับสวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ เป็นบานกระจกเงาอันนี้ลูกค้าขอสั่งทำพิเศษผมก็ดีไซน์ให้ครับ ก็จะประมาณนี้แต่ยังไม่ได้ใส่ ราวแขวนเสื้อผ้า ก็คงจะประมาณนี้ครับก็จะเป็นตู้กล่องตู้อย่างเงี้ยครับอยู่ในห้อง ครับกล่องตู้บานเลื่อนซ่อนคนได้ครับอันนี้ครับห้องนี้ก็จะพิเศษหน่อยนึงอันนี้ครับเป็นบานกระจกเงา อันนี้ยังไม่ปรับขานะครับให้มันฝืดเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะขนย้ายแล้วต้องให้มันฝืดๆไปครับ กันเวลาเคลื่อนย้ายแล้วมันไหล ครับ นี่ครับ ก็เป็นกระจกเงา จนสุดฝ้าเพดานเลยครับตัวนี้ โอ้โหดูแล้วห้องมันก็จะดูกว้างๆนะครับครับห้องก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าเน้นใส่เตียง6ฟุตนะครับประมาณนี้อันนี้ห้องนอนนะครับ ก็ประมาณสวยหรูเหมือนเดิมครับสวยหรูน่าอยู่น่าใช้งานนะครับ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กระเบื้องเหมือนเดิมครับเน้น กระทืบเลยครับของเรา ได้ขนานนามว่าบ้านโคตรแข็งแรงนะครับบ้านโคตรแข็งแรง ครับปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆน้ำหนักบ้านเนี่ยก็เดินออกมาห้องโถงเหมือนเดิมครับเดี๋ยวแผนห้องนอนให้ดูก่อน มันจะรีวิวเยอะหน่อยครับเพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่ครับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็น2ห้องนอนนะครับออกมาก็ห้องโถงเลยครับสวยงามอลามแท้และตะลึงนะครับประมาณนี้ครับ โอ้ข้างนอกก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับเนี่ยข้างนอกโพเพโพเพกำลังจะมืดแล้ว เดี๋ยวพาดูอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วพาไปดูเอาห้องไหนก่อนห้องน้ำก่อนเนาะ ห้องน้ำก็อยู่ในห้องโถงแขกไปไทยมาก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ประมาณนี้ครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เมตร80 คูณเมตร50นะครับประมาณนี้ เนี่ยห้องน้ำครับ อุปกรณ์ครบเซตครับ ประมาณนี้ พัดลมดูดอากาศเครื่องทำน้ำอุ่นปูกระเบื้องไปสู่ฝ้าเพดานเลยครับห้องน้ำก็จะเป็นลายกระเบื้อง สุดขอบฝ้า สุดขอบฝ้าเพดานเลยนะครับปูกระเบื้องนะครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับ ครบเซตหมดอาบน้ำได้สะดวกสบายนะครับราวแขนพงแขนผ้าก็มีหมดนะครับ ก็มองทะลุออกไปฝั่งนี้ลูกค้าอยากให้เอาไว้ห้องนี้เพราะว่าเผื่อ ใช้งานได้สะดวก เสร็จเรียบร้อยแล้วปะพา ต่อไปจะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวนะครับ เนี่ยครับห้องครัว เดินทะลุเข้ามาก็จะเป็นห้องครัวครับเซตเคาน์เตอร์ใหญ่ๆเลยครับทีนี้ไอ้ด้านข้างหลังบ้านนี่ครับเซตเคาน์เตอร์ยาวๆเลยครับ ตัวนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ห้องครัวก็ สวยงามอลามแท้ และตะลึงครับไอห้องครัวเนี่ยพิเศษแล้วก็มีซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับซิงค์ล้างจานตรงนี้แล้วก็เคาน์เตอร์ยาวเลยครับ2เมตรนะครับ2เมตรไปสุดตรงนู้นปั๊บแล้วก็หักมาอีกเมตร50ครับตรงนี้ครับ ครับเป็นแล้วก็จะมีบานซิงค์เก็บของข้างล่างเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแล้วก็ใช้งานได้เยอะเหมือนเดิมครับแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปยัดใส่อะไรนะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวกั้นตรงนี้ก่อนจะประตูเดินลงหลังบ้านนะครับตรงนี้ก็ทำก๊อกน้ำมาไว้เผื่อนะครับเพราะอะไรนะครับใส่เครื่องซักผ้าไงครับ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก่อนจะเดินลงหลังบ้านนะครับก็มีชุดปลั๊กไฟไว้เสียบเครื่องซักผ้านะครับ นี่ก็จะเป็นประตูเดินลงหลังบ้านประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ เดินลงหลังบ้านได้สบาย ซักผ้าเรียบร้อย ซักผ้าออกมาก็เอาไปตากเดินลงหลังบ้านเลยครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแผนฝากอีกมุมหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเดินลงถอยหลังเดินลงหลังบ้านนะครับ ครับนี่ครับก็ประตูก็เดินลงมาหลังบ้านครับเนี่ยครับ เดินลงมาหลังบ้าน แอนก็มีไฟนะครับมีไฟประตูหลังบ้านนะครับเผื่อตอนกลางค่ำกลางคืนมันมืดนะครับเราก็มีไฟตรงนี้สวิตช์ไฟเพื่อจะให้มันสว่างตอน เวลาเราเดินลงบันไดนะครับเสร็จแล้วก็เดินขึ้นบ้านครับเนี่ยครับประมาณนี้ ห้องกว้างครับห้องครัวกว้างครับเซ็ตครัว ครับเคาน์เตอร์ยาวๆใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ นี่ ยาวๆใหญ่ๆประมาณนี้เนาะดูประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูภาพนิ่งอีกทีหนึ่ง ก็มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อตัดไฟหม้อตัดไฟมี2หม้อนะครับบ้านหลังนี้ครับตัวนี้ครับ ตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะก็ห้องโถงนะครับแสงไฟบรรยากาศต่างกันนะครับห้องสุดท้ายนะครับเดินเข้ามาก็จะเป็นห้องพระนะครับลูกค้าบอกว่าเอาไว้เป็นห้องพระหรือเราจะไว้เป็นห้องนอนเล็กก็ได้นะครับประมาณนี้ สวยงามอลามแท้ และทะลึงนี่ไงครับ ฝ้าหลุมนะครับแต่มีคิ้วนะครับแต่ ผมเน้นโทนทาโทนสีขาวไปหมดเลยครับประมาณนี้ให้มันดูห้องพระก็ให้ดูแบบสะอาดสะอาดหน่อยครับดูแล้วก็ โอเคอะครับสองบานหน้าต่างสองบานเหมือนเดิมครับประมาณนี้ห้องพระ ก็ประมาณ3เมตรคูณ2เมตรนะครับ ประมาณ3เมตรคูณ2เมตรนะครับ2เมตรประมาณ2เมตร50ครับ2เมตร50เพราะว่าไอ้กระเบื้องตัวนี้มันกระเบื้อง80มัน4แผ่นต่อกันก็อยู่ประมาณ2เมตร50ครับห้องพระนะครับเนี่ยก็เป็นกล่องหลุม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น คิ้วนะครับแต่ผมทาให้มันเป็นสีขาวถ้าอาจ ถ่ายทั้งกล้องมันก็คงจะ นี่ครับมันจะเห็นเงานะครับเป็นคิ้วหมดครับเราไม่ทิ้งรายละเอียดนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือห้องพระครับหน้าบ้าน ห้องพระอยู่หน้าบ้านติดกับฝั่งห้องครัวโอเคเนาะ ไป เราไปดูตัวบ้านแบบตอนโพเพโพเพกันหน่อยเอาเดินมาก็ การประโยชน์ใช้สอยก็ครบครันนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ หลังใหญ่หมายถึงว่าหลังใหญ่สำหรับบ้านสำเร็จรูปแบบนี้นะครับก็คือพื้นที่ใช้สอยก็จะครบครันนะครับมี2ห้องนอน1ห้องรับแขกโถงใหญ่แล้วก็1ห้องครัว1ห้องน้ำแล้วก็มีห้องพระด้วยครับ แล้วแต่นะครับตัวนี้เป็นการดีไซน์แปลนให้ลูกค้าที่เขามาสั่งบ้านกับผมเนี่ย แปลนเนี่ยจะไม่เหมือนกันตัวบ้านอาจเหมือนกันแต่ตัวแปลนข้างในผมจะตามใจลูกค้าว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนนะครับ ผมก็จะดีไซน์ให้เดี๋ยวนี้ประเภทการดีไซน์เดี๋ยวนี้ผมออกแบบบ้านให้ลูกค้าใหม่เขียนแบบบ้านแทบไม่ทันนะครับลูกค้าที่เข้ามาสั่งบ้านใครที่ยังไม่ได้แบบบ้านรอหน่อยนะครับผมนั่งเขียนแบบบ้านโอ้โหเมื่อย กว่าจะดีไซน์ได้แต่ละหลังมีแต่หลังใหญ่ๆกว่าจะเสร็จนะครับต่อคิวกันยาวเลยนะครับเพราะว่าคนก็มาสั่งบ้านนะครับวันนี้ก็มีลูกค้า มาจากเพชรบูรณ์มาสั่งบ้าน ไซส์ L พิเศษนะครับ วันนี้ก็คนสั่งบ้านแทบทุกวันนะครับ คิวการสั่งบ้านก็รอหน่อยแล้วกันครับ เราอยากได้บ้านที่มีคุณภาพแล้วก็ บ้านที่สวยงามและราคาที่เอื้อมถึงนะครับ ไม่แพง แตกต่างจากเราครับ แตกต่างจากเราไปสร้างเราเองนะครับ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่เราก็จะได้ผลงานแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจ้างคนมาสร้างบ้านเขาคงไม่มี built-in ให้เราหรอกครับ เขาก็คงแบบ ทาสีปกติธรรมดา สีขาวสีครีมธรรมดาแบบ built-in แบบนี้คงไม่มี ผมจะมานั่งติดกระเบื้องทำกรอบกระเบื้อง นี่ครับ รอบห้องเลยนะครับแบบนี้เสียเวลาเยอะเลยนะครับทำพวกนี้ แล้วก็ ราคาบ้านยังอยู่ในเรทตารางเมตรเท่าเดิม แต่อุปกรณ์วัสดุที่เราตกแต่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ กำไรนิดเดียวครับกำไรไม่เยอะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูรอบบ้านอีกทีนึงฝากไปด้วยนะครับที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสมเด็จครับ ผลิตบ้านน็อกดาวน์ชิ้นใหญ่ ๆ อย่างนี้ที่เดียวในประเทศนะครับ ที่เคลื่อนย้ายได้เราทำเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกนะครับ ประมาณนี้ อ่ะมาดูบ้านตอนโพเพโพเพกันหน่อย ว่ามันจะสวยเลิศเลอประมาณไหนนะครับ ดูว่าบรรยากาศโอ้ปิดประตูยังไม่สนิทโทษทีนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปปิดใหม่ก่อน ฝากไปด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับ แถวนี้อากาศร้อนมากเลยครับ วันนี้น่าจะแตะอุณหภูมิ 30 กว่าถึง 40 องศานะครับ วันนี้ครับ สงสารลูกน้องเหมือนกันนะครับ ลูกน้องก็ทำงานตากแดดตากลม นี่ครับ เป็นไงครับ มืดละ โอ้โห ดูไอ้ฝ้าไอ้เพดานที่ผมดีไซน์ที่มันยื่นออกมายาวๆเนี่ยครับ ยื่นออกมาเกือบ2 เมตรนะครับ คงผมน่าจะเป็น คนบ้าคนเดียวนะครับ ที่ทำอะไรที่มันแปลกประหลาดอย่างเงี้ยครับ แต่มันดูสวยอะครับ ดูสวยครับ เวลาแสงไฟมันสาดเข้าไป แล้วก็มันจะทำให้บ้านดูแบบสว่างขึ้นนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ประมาณเนี้ยครับ นี่ครับ ตอนกลางคืนก็สวยๆอย่างนี้นะครับ โพเพโพเพนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับ พบกับผมจิรายุนะครับ เจ้าของที่นี่เลยครับ แล้วก็เป็นคนออกแบบเป็นเจ้าของที่นี่เป็นคนออกแบบเป็นคนควบคุมงานผลิตผลงานก็คืออยู่ที่ผมคนเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คนเดียวก็โอ้โหเดี๋ยวนี้เฟสบ้านเยอะแยะเลยครับ อยากให้เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาแวะมาทางนี้เข้ามาชมกันนะครับ ว่าเป็นไง โรงงานใหญ่ของผมมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้เห็นการขั้นตอนการผลิตบ้านแต่ละขั้นตอนนะครับ ไม่หมกเม็ดครับ เดินดูได้ตามสบายเลยครับ เราจะผลิตบ้านเพื่ออยากให้ลูกค้าได้เห็นคุณภาพที่แท้จริงนะครับ เน้น ถามว่ามันจะดี perfect ไปหมดไหมมันก็ไม่ดี perfect ก็ขอให้มันตอบโจทย์ได้หลาย ๆ หัวข้อกันแล้วกันนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินนะครับเป็นองค์ประกอบหลักเลย เสร็จแล้วมาก็คือคุณภาพนะครับ ตัวคุณภาพ แล้วก็รองลงมาก็ความสวยงามครับ ตัวนี้สำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าสร้างบ้านถ้าทำบ้านขี้เหร่ไม่มีใครมาซื้อหรอกครับ <laughs> ต้องทำให้มันสวยๆนะครับบ้านหลังนี้ราคา 620,000นะครับไม่รวม ผมลืมไปไอ้เหล็กดัดลูกค้าซื้อเอาเองนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ นอกนั้นครบเซตหมดนะครับ มีให้ครบเซตหมดเลยครับ ตัวนี้ครับ บ้านตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 10 เมตรคูณ 6 เมตรเต็มนะครับ ไม่มีชุดระเบียงนะครับ ก็เป็นทางขึ้นระเบียงเล็กๆหน้าบ้านนะครับ ราคาอยู่ที่ 620,000นะครับ หลังเบ้อเร่อเลย หลังเบ้อเร่อเลยมาเอาไปอยู่สักหลังนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับ วันนี้บ้านหลังนี้ก็จะถูกยกไปที่เจอกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แถวชะอำนะครับ แถวชะอำนะครับ ดูสิ ยังกับบ้านหลังเป็นล้านเลยนะครับ หลังใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ในใครมาช้าก็เข้าย้อนเข้าไปดูที่ YouTube นะครับ YouTube น่าจะของเราเรียงพิมพ์ว่าบ้านน็อคดาวน์ก็ขึ้นครับ ประมาณนี้ยอดกดไลค์ก็ประมาณ5เกือบจะ4ล้าน4ล้านกว่าจะ5ล้านแล้วหรอมั้งครับ ประมาณนี้ครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮม โอนี่บักแตงโม โอนี่บักสมโอ โอนี่บักพร้าวน้ำหอมบ๊ายบายครับ ขอให้เพื่อน เพื่อนใน Facebook แล้วก็เพื่อนที่กดติดตามทุกท่านขอให้มีความสุขทานข้าวให้อร่อยนะครับ ดูบ้านหลังสวยๆอย่างเงี้ยจะทำให้เราแบบกินข้าวแบบมีความสุขนะครับ อิ่มนะครับ ฝันนะครับ ฝันที่จะมีบ้านนะครับก็อยากให้ทุกคนฝันนะครับ มีบ้านแล้วก็ต้องให้มันคุ้มกับราคาที่เราเสียไป บ้านหลังนี้ราคา 600,000ก็ประมาณรถใหม่คันนึงอะครับรถใหม่รถกระบะใหม่คันนึงครับ ประมาณรถเก๋งถ้าเป็นฮอนด้าแจ๊สก็เอามาแลกเลยครับคันหนึ่งครับฮอนด้าแจ๊ส ตัว500,000กว่าบาทก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ครับเรารถเรายังซื้อได้เลยครับ บ้านหลังเบ้อเร่ออยู่ได้นานกว่ารถ อย่าลังเลครับ อย่าลังเลครับ สร้างฝันให้ตัวเองครับ แล้วผมก็จะอยู่กับ ประเทศไทยอีกหลายปีครับ ผมก็อยากผลิตผลงานที่มีความสวยงามมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ภายในอนาคตนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คุณจากผมนะครับจิรายุหรือคุณเบียร์นะครับ ที่บ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสมเด็จ ฝากไว้ด้วยครับ บ้านไซส์ XL พิเศษ ราคา 620,000ไซส์ XL พิเศษ ราคา 620,000 ยาว 10 เมตร คูณ 6 เมตรนะครับบ๊ายบายครับ ฝากไว้ด้วยนะครั บเจอกัน อีกไม่กี่วันครับบ้านไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพามาดูไม่ใช่มีแต่ไซส์ใหญ่ครับไซส์เล็ก ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL มีให้ดูหมดครับกำลังจะเสร็จเยอะแยะเลยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย